พี่หมีลงมาทำไม กินอะไรวะน่ะ ฮะ เอามุดหัวยาวเลยเอากินน้ำมั้ง มาแล้ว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 พี่หมี ตัวใหญ่จัด ข้างในนั้นมีถ้ำแน่เลย ข้างในนั้นมีถ้ำแน่เลย น่าหายไปแล้วนะ
ตาไม่ไปทางนู้นนะ
เออ ไปแล้ว